ยา อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันมองไม่เห็นแล้วอ๋อบังใบไม้
เออ เออ เออ
ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอาเอรุมาดวลกับซูชิ
เออ
อ่า ทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่1นะฮะ เริ่มด้วยตอนนี้เรามีกี่คน5คนใช่ไหม
อือฮึ
โอเคเราจะไม่ครบคู่แน่นอน คู่ที่1ครับจะเป็น คู่ระหว่างเอรุกับซูชินะฮะ
อ้าว
อ้าว
เหรอ
buff ให้หน่อย buff หมด
อ้าว ปรับใคร
เอรุหมดเอรุ buff หมด
เดี๋ยว
ไม่รู้ บับดิหมอหมอ
อันที่ถ่ายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออถ่าย
เอ้ยปรับก่อน
หมอ
ดีปะ เดี๋ยวครับเป็นการไฟติ้งอะ หมอแค่นี้แหละน้อง
นั่งแบบ
อืม
โอเค
อ๋อไอ้นี่อยากเอาเปล่า
แล้วก็ทัวร์นาเมนต์
เป็นกา รมา
ที่1แป๊บแป๊บ
เอ้ยฮิโรโนะ อ้า เอาพับออก เดี๋ยว
คู่ใครก่อนดี
อะไร
มา เดี๋ยวภาคีอัศวินโลหิต ฉะกันค่อยเอาไว้เป็น แมตช์สุดท้ายนะฮะแมตช์แรกพบกับ เอรุกับ ซูชิจัง
เออ
ดูสิ
แต่ในตัวละครที่เป็นผู้ชายไม่เหรอวะ
เออว่ะอ่ะขอต่อสู้ อ้าว
แป๊บ
<laughs> ดูเว้ยดูเว้ย
กินข้าวแบบ
อ่ะ
อ่ะไปคู่อื่นก่อนเลยไป
เอามา ช่วยกันก่อนดิ มีใครจะตี้ทำ quest ไหมครับ ชายบอก <laughs> แป๊บนึงกำลังตีกันอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะ เอาแล้วเขามายืน
<laughs>
เขายืนงงงมึนๆแบบมันจะตีกันเหรอ
โอเคนะนับ 3 2
สอง
1ไปดิพุ่งไปดิเออ ปุ้ม
ฟันกันมันครับ ครับดูเรื่องของแต่ละคนนะ
เอาชายภาคไปชายภาคชายภาคชายภาค
โอ้โหครับเอาเอรุครับฟาดซูชิอย่างเมามันแล้วครับซูชิก็ตาย
กูเอรู้จักก็ชนะไปนะครับผม
ครับผม
จะผ่านไปรอบชิงชนะเลิศได้หรือเปล่า
ครับ สำหรับรางวัลคนแพ้นะรางวัลคนแพ้
อ้าย
เดี๋ยวรางวัลคนแพ้นะ
เรา
อะไรฮะ
แพ้เรามันแพ้
รางวัลคนแพ้เอาไป
<laughs> เรามันคนแพ้
โอ้ย
อ๋อ
รู้สึกเจ็บ
อยู่นี่เอง
โอเคฮะ
โอเคนะครับผม
ไปเก็บเอาเองฮะ
แมตช์ที่ 2นะครับผมเป็นแมตช์ระหว่าง เอรุจังกับ เดอะ ฮิราโนะ KM นะครับ
ครับ
คุณคิดดีแล้วเหรอ
<laughs> คุณคิดดี
<laughs>
คิดดีแล้วเหรอ
เห็นผมไหมล่ะผมยืนแล้วเนี่ยคิดดีอ่ะ
คิดดีด้วย
เราจะมาขอผู้ชายคนนี้สู้กันนะครับ
เอาละครับ
ขอท้าสู้
แม่ง
นายโอ้สู้ด้วยโอ้โห
ผู้ชาย
เราจะสู้กันแล้วนะครับผม
เอาแล้วสู้กับใครอะ
ผู้ชายอะไรสู้กับผู้หญิงวะ อ้าว เฮ้ย
เอาแล้วครับเจอแล้วครับโอ้โหนี่
เลือดลด
ทำตายก่อนแน่นอนครับไม่เหลือแน่นอน
อ่ะ
โอเค
เย้
ไปนะครับชายฮิวให้เขาด้วยเป็นเกียรติแห่งผู้แพ้ เขามาถามเราอย่างดีว่าจะมีใครลงดันมาตีทำ quest ด้วยกันไหมครับเรามาชวนเขาท้าตีเฉยเลย
เออ เฮ้ยใครกี่
เอาเฮ้ยใครขับ chopper ไป
เฮ้ยยอปเปอร์
สงสัยเอ้พวกเติม <laughs> วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วหนึ่งคน
กลับมาแล้ว
<laughs> วิ่งตามไปเลย โอเคนะครับการต่อสู้ต่อไปเป็นการต่อสู้ระหว่างเอรุจังกับเดอะฮิคาริเอ้ยไม่ใช่
<laughs> เดฮิราโนะเคม
ฮิ บาริเอ้ย ฮิราโนะ
ฮิราโนะเออ
โอเค มา fighter กันเลย
นายพร้อมแล้วสินะ
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้หน่อยดิตรงนั้นมันไกลไปอะ
เดินมาเองสิ
โอ้
ล็อกก่อนเลยครับจังหวะนี้โอ้โห เริ่มมาทำไม เป็นอย่างนี้ล่ะ
<laughs>
อ้าวเธอเป็น นอน
อ่ะให้รางวัลผู้แพ้ด้วยฮะหมอ
<laughs> หมอนี่น่าจะมีงานนะเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ไปคิวให้
เดือนละเท่าไหร่อะหมอถามสัมภาษณ์
<laughs>
เดือนเท่าไหร่หมอ
เดือนละ <laughs> แบบหิวให้อะ ไม่ใช่เดือนเนี่ยวันละ500เออ
อืม
ขอเป็นคู่สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะเป็นคู่แรกนะเริ่มกันที่ป่ะ
อ้าว
คู่สุดท้ายป่ะ
อ้าวหมอตีกับไอตัวเองเลยฮะ
หมอตีเลย
เชิญ เชิญหมอตีกับตัวเองได้เลยฮะ
เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
อะไรอะ
ต่อไปก็เป็นจังหวะที่ ตัวแทนของกิลภาคีอัศวินโลหิตนะฮะ ต้องมาตีกันเองนะครับ
เล่นด้วย ตีกันเองไข่ว่าใส่หมวก
ขอต่อสู้
โอ้โห
นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวนั่งอยู่ก่อนอย่าเพิ่งยืนขึ้นอย่าเพิ่งยืนขึ้น
ยืนขึ้นเลยหมอบอกกู
ครับ
ครับ
ยืนขึ้นเลย
แป๊บหนึ่ง เราต่อให้ก่อน เราเห็นนายเวลน้อยเราต่อให้ก่อนใช้หมัดใช้หมัด
ต่อให้
เอ้ยหรือเปล่าไหลลองยิงมานัดหนึ่ง อ๋อนัดที่สองโอเคได้อยู่
ได้อยู่ <laughs> อ้าว ระหว่างนี้ก็นั่งรอเขาตีกันไป
ไม่พากเลยเหรอ
คือฝั่งคุณที่แบบ
ไม่พากหน่อย
นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะ
ไม่พากหน่อยเหรอ
ไม่พากเลยไหมไอ้นี่ก็ยิงอย่างเดียวเลย แล้วก็เงียบ
ไอ้ยิงทำไมไม่พากหน่อยอ่ะ
เออ
นี่ใช้สมาธิในการไล่เวทมากเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาเออ เออเฮีย
เมื่อไหร่จะลดลงครึ่งหลอดอ่ะ
เรามาดูเลือดของฝ่ายซีนอนนะฮะ
อืม
93% 92 91น่ะมันยังไม่ถึงครึ่งเลยนะไอ้หมอ
หมอเกี่ยวอะไรโอ้กู
ส่วนหมอนี่เต็ม100เพราะไม่ได้โดนสวนกลับเลย
หมอ ให้โอกาสวิ่งหนีไปที่ที่ไกลที่สุด
<laughs>
ให้วิ่งหนีใช่ไหม โอเค โอเค
<laughs> โอเค โอ้เตรียมเลยว่ะ เฮ้ย
ไปแล้ว
หมอเดี๋ยว
โอ้โหมันเอาอะไร
คนถ่าย
ว้าว ตายแน่กูเอ้ยเอ้ยติดติดติด
หมอไม่น่าติดเลย
หมอ
เอาไอ้นี่เพิ่งจะอัญเชิญสัตว์ได้เขาวิ่งไล่ฆ่ากันตายแล้ว
โอ้
โถถัง
ช่างเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
<laughs> เห็นยังเห็นดิเตดยัง แทงใส
มีความรู้สึกยังไงกับ
เป็นอะไรเป็น
คุณเป็นผู้ชนะฮะ
เออ
เฉยๆครับ
เฉย
เฉยๆด้วย
เฉย เฉย
ส่วนคุณผู้แพ้คุณรู้สึกไงฮะ หมอให้รางวัลตัวเองดิ
ให้รางวัลตัวเอง
<laughs>
อยู่ เอาออกเอาออก
เอาแง่ทรายเข้ามาขอต่อสู้ด้วยอ่ะไม่เอาอ่ะ
ใครใครใครเอาดิเอาดิเอาดิอยากรู้อยากรู้แง่ทรายแง่ทรายอยากรู้ใครเจ๋งกว่ากัน
เรา เนี่ยอีแง่ทรายเนี่ย ไม่เอาขี้เกียจ
เออเอาดิเอาดิ
ปิดแล้ว
เฮ้ยลองหน่อยลองหน่อย
ปิดไปแล้ว
เอาท้าเขาใหม่ท้าเขาใหม่เลย
อ่ะ ไม่ต้องละมันคือคู่ศัตรูของฉัน อุ้ย
โอ้ตีกันใหญ่เลยตอนนี้โอ้โห
ตอนนี้ตีกันนัวเลยฮะ
เริ่มกันแล้วครับโอ้โห นัวเนียจริงๆไม่พากหน่อยเหรอ อ๋อรู้แล้วไม่ต้องพาก
<laughs> ง่ายๆอย่างนี้แหละหมอรางวัล
อีอี มาอีอีอีก
สู้ไม่ได้ฮะ คุณดูเวลก่อนสิ
<laughs>
แหม
เวล14 ปะทะเวล
สู้ไม่ดูเวลเลยอ่ะ
เป็นการแบบใครท้าไฟกูตีหมดแล้วนะ
<laughs>
อะไรอย่างงี้ โหมีออร่าก็
เอานะหม อพร้อมยัง
หมอโอ้ไม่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 
<laughs>
ไม่ไม่
หมอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คราวนี้จะให้แบบว่า
หมอ
ตีไปก่อนไงแล้วพอแบบให้สัญญาณว่าเตรียมตัวหนีแล้วก็ วิ่ง
ไล่ตีอะ
อัญเชิญสัตว์แล้ววิ่งเลย โอเค
อ๋อ
รัดเข็มขัดใช่ไหมโอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเตรียมไอ้นี่แป๊บเตรียมสัตว์ไว้ก่อน
้ให้
เตรียมสัตว์
<coughs> จะได้วิ่งทัน
โอเคคุณจะเห็นเหมือนกับว่ารถไล่ไล่เอาปืนยิงกันอะ
เอานะครับ
<coughs> เราจะถ่ายมุมมองสูงนะจุดๆนี้
ให้ตีก่อนให้ตีก่อน ให้ตีก่อนอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
หมอกลัวขนาดนั้นเลยเหรอหมอ
หมอลงมาก่อนให้ตีก่อน
แบบ
ต้องหมุดดำใส่
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเรียก
ใส่ใส่ อืม
อือหือ
อืม อืม
อืม
ดูเหมือนจะแรงมากเลยฮะเหมือนจะแรง
อืม เห็น damage ไหม
เห็น เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ใช่เดี๋ยวยืนอยู่ฮะไม่เห็นเหรอ
damage อืมอืม
ไม่เห็น damage เลยเหรอ
อืมมันไม่เห็น damage อะ ว่ามันได้
กรรม
damage เท่าไหร่
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรมันน่าจะเห็นกันเฉพาะในที่ battle
อืม ตีเข้าไป สู้ต่อไปทางนี้
โอเค
ซาโตชิ
ทำไมเอรู้จังไม่มาเข้าร่วมหน่อยวะ
อืม
มารายการสมรภูมิโลก
บอกว่าทุกคนสองคนอย่าทะเลาะกันเลย
จำ
อย่าทะเลาะกันเลย มันยิงทะลุตัวไปเลยว่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอาปูไปขวางแป๊บ
เฮ้ยโอ้โหย ไกลไกลไปถึงความจริงแล้ว
เอาปูมาขวางแล้วมันยังตีข้ามปูเลยวะ
เฮ้ย
อือหือ โอ้โหเลือดลดแล้วว่ะอุ้ยเลือดลดแล้วว่ะ
อือหือ เป็นไงบ้างฮะ
แต่เวทมนต์ชายท่องนานไปหน่อยนะเลือดมันเด้งทัน
อ่าใช่
โอเคชาย
เตรียมตัวอัญเชิญนะ
<laughs> โอ้ยเตรียมเตรียมวิ่งเลยอะ เอานะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ยอย่าพึ่งดิ
<laughs>
เอานะเอานะ ไอ้เมื่อยจังเลย
นั่งมาตั้งนาน
สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยทำไมไปเร็วจังเลยวะ เฮ้ย
เราวิ่งไปทางนั้นด้วยนะปัญหา
เฮ้ย
เอ๊ะเอวิ่งเอ๊ะ
วิ่งดิวิ่งเอวิ่ง
วิ่ง
โอ้โห
ออกมาความเลือดไม่ถึงหนึ่ง
โอเคโอเคสนุกสนานพอแล้วนะฮะไปเวลกันต่อเถอะ
เวนเถอะ โอเคอ่ะพอ